สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูกันล้มตรงรุ่นนะครับของ Honda cb หนึ่งพันrs นะครับแล้วก็ Honda cb หนึ่งพันex นะครับจะเป็นกันล้มงานตรงรุ่นนะครับ สามารถเอาไปใส่กับตัวรถได้เลยนะครับ งานจะมี สอง สีนะครับ จะมีสีดำแล้วก็สีเงินที่ชุบโครเมียมนะครับ ตัวที่เอามารีวิววันนี้จะเป็นตัวสีเงินนะครับ งานชุบโครเมียมนะครับ วัสดุค่อนข้างจะหนานะครับ แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะครับ จะมาพร้อมกับตัวชุดอะแดปเตอร์นะครับ เป็นตัวอุปกรณ์เสริมในการติดตั้งนะครับ งานค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ สามารถเอาไปติดตั้งกับตัวรถได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวอุปกรณ์เสริมในการจับไฟสปอตไลท์ได้นะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ